คลังยืนยันจ่ายเงินผู้ผ่านเกณฑ์ทุกคนจำนวน สิบสามจุดสี่ ล้านคนในสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายธนกรวังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ตามโครงการเราไม่ทิ้งกันว่า ภายในสัปดาห์นี้ทางกระทรวงการคลังก็จะจ่ายเงินเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนที่ผ่านเกณฑ์จำนวน สิบสามจุดสี่ ล้านคน และการพิจารณาทบทวนสิทธิ์ก็จะให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ในส่วนของการเปิดรับเรื่องร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนกรณีเยียวยา ห้าพัน บาทนั้น จะเปิดให้จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ ที่กรมประชาสัมพันธ์เช่นเดิม ซึ่งตนจะลงไปติดตามช่วยเหลือประชาชนทุกวันตามที่นายอุตมะมอบหมาย อย่างไรก็ตามตนเข้าใจหัวอกของพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน ซึ่งจากการพูดคุยทราบว่า หากไม่เดือดร้อนก็คงไม่เดินทางมา ซึ่งจะพยายามช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกคน และขอยืนยันว่ากระทรวงการคลังจะจ่ายเงินเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนที่ผ่านเกณฑ์ทุกคนแน่นอน และก็ต้องขอขอบคุณที่พี่น้องประชาชนทุกคนที่เดินทางมาร้องทุกข์นั้น ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ เข้าแถวด้วยความเรียบร้อย นอกจากนั้นต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มาช่วยรับเรื่องร้องทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จากกระทรวงการคลัง พนักงานธนาคารของรัฐ รวมถึงจากกรมประชาสัมพันธ์ด้วย นายธนกรกล่าวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ